ซิลิโคนนะครับที่เป็นท่อมันจะเป็นซิลิโคนก็ได้ให้มันพอดีพอดีนะครับก็คือปิดอย่างเงี้ยแล้วก็เสียบท่อซิลิโคนเข้า นะครับหลังจากล้างแล้วก็ค่อยเอาไปวางในถาด นะครับแค่นี้เองแล้วก็ เวลา sterilize ไม่ทราบว่าใส่ปลอกใส่ท่อซิลิโคนได้
ใส่
ใส่ใช่ไหมครับก็คือเนื่องจากปลายมันเล็กมากแล้วเวลามองภายใต้กล้อง
ได้
microscope อ่ะมันจะมีกล้อง microscope ส่วนใหญ่จะขยายประมาณ20เท่าอ่ะ ก็ตาเราก็จะมองว่ามันปกติแต่เวลาส่องเข้าไปใต้กล้อง microscope เราจะเห็นแล้วว่า ปลายมันยู่ขึ้นมาหรือว่ามันงอนะครับถ้าคือที่ผมเจออ่ะส่วนใหญ่ยกตัวอย่างโรงพยาบาลธรรมศาสตร์อย่างเงี้ย เขาเอาเครื่องมือทาคายาม่าประมาณ10กว่าตัวใส่ลงไปในกะละมัง พลาสติกนะครับแล้วก็เขาก็ล้างอะไรก็แก๊กก็แก๊กอยู่ในกะละมังพลาสติกแล้วเขาก็คิดว่ามัน ไม่น่าจะเป็นอะไรแต่ว่าพอ sterilize เสร็จปุ๊บส่งเข้าไปในห้องผ่าตัดอ่ะ หมอเปิดกล้อง microscope แล้วก็ส่องดูอ่ะปลายมันงอ ก็เสียหมดเลยนะครับก็ต้องส่งไปซ่อม ถ้างอน้อยก็ซ่อมได้แต่ว่าถ้างอเยอะเนี่ยมันจะเสียทรง ถ้าตกอย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าเราทำความสะอาดอยู่แล้วมันตกบนโต๊ะอย่างเงี้ยปลายมันงอเยอะก็เวลาเขาซ่อมอ่ะเขาจะอาจจะต้องตัดปลายมันทิ้ง นะครับเขาไม่สามารถที่จะเอามา ทุบให้มันงอคืนได้ จะใส่วัสดุเติมก็ไม่ได้ ก็ แค่นี้เลยครับนอกนั้นก็คือ sterilize ได้ตามปกติ autoclave อุณหภูมิ128องศา แล้วก็น้ำปกติ
ที่นี่ 134นะคะ
ได้ครับพี่ได้ไม่มีปัญหาฮะ ก็ ถ้า
เรามีชื่อ water
ผมเข้าใจว่าทางห้องผ่าตัดเนี่ยเขาน่าจะ pre-wash ให้ก่อน ที่จะลงมาข้างล่างถูกไหมฮะ
คือจริงๆควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าบ่อยครั้งที่เราเจอปัญหาว่าโดนละเลยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทางบริษัทเน้นย้ำกับทางห้องผ่าตัดให้หน่อย
ครับ ครับ ได้ครับคือความจำเป็นในการที่ต้อง pre-wash มาก่อนเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเกิดมันมีเลือดติดเนี่ย เลือดเนี่ยบางทีมันกินเนื้อของโลหะ ก็ มันก็อาจจะทำให้ปลายเล็กๆเนี่ยอาจจะเสียหายได้ก็เดี๋ยวผมจะเน้นกับทางห้องผ่าตัดว่าพอใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เขา pre-wash มาก่อนแล้วก็ใส่ปลอก ก็คือพอ
ที่ว่าเขาแนะนำ
เครื่องมือลงมาถึงที่ตรงจ่ายกลางนะครับ
ว่าห้ามอันนั้นห้ามอันนี้
ให้เราดูเลยว่า
ถามไปทีละคำถาม
ห้องผ่าตัดน่ะเขาใส่ปลอกมาให้ทุกอันหรือเปล่า มันมาถึงเราเนี่ยมันจะต้อง pre-wash มาแล้วแล้วก็ใส่ปลอกเรียบร้อยนะครับพอมาถึงเราปุ๊บเราก็ให้ถอดล้างทีละตัวผมแนะนำว่าให้ถอดล้างทีละตัวถอดปุ๊บล้างใช้แปรงที่ไม่ใช่แปรงลวดนะครับแปรงธรรมดาเนี่ยใช้ขัดได้ไม่มีปัญหานะครับขัดเบาๆแล้วก็จะใช้น้ำยาเอนไซม์จะใช้อะไรก็ได้ไม่มีปัญหาเลย
ฟองน้ำได้ไหมคะ
ฟองน้ำ
ไม่ใช่
ฟองน้ำก็ได้นะครับพี่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นฝอยไม่ได้เป็นแข็งแข็งเป็นฟองน้ำธรรมดา
ฟองน้ำก็ได้แต่ว่าฟองน้ำก็ปัดไปด้านเดียวก็ได้ครับถ้าเกิดมันทิ่มเข้ามาหาฟองน้ำเนี่ยบางทีปลายมันอาจจะเสียหายได้นะครับเวลาเราล้างเราก็ปัดมันออกไป
ปัดออกอย่างเดียวนะอย่าแบบ
ทางด้านปลาย ครับ
อย่างนี้นะ
ครับ
อืม
ก็ถ้าเกิดจะแปรงเบาๆอ่ะก็ได้ครับไม่มีปัญหา แล้วก็พอล้างหนึ่งตัวเสร็จนะครับก็ใส่ท่อเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ ล้างตัวต่อไปเข้าใจว่าน่าจะมีแค่หกตัว
ตรงนี้เราเข้าใจตรงกันนะคะคือของลงมาต้องมีปอกสมมุติมีอยู่10ตัวไม่มีปอกหนึ่งตัวทำไง
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อน
ใช่ แล้ว10ตัวนั้นจะต้องมีปอกทุกอันถามว่าใส่กะละมังหรือใส่ตะแกรงได้ถูกต้องไหมคะแต่เวลาเราล้างเราจะต้องล้างทีละตัว
ล้างทีละตัวแล้วก็ใส่ตัวท่อเอาไว้ครับพี่
ใส่ปอกอยู่ตลอดเวลใส่ปอกอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เมื่อเราจะขัดล้างปุ๊บเราก็ถอดปอกออกแล้วก็ขัดล้างทีละตัวทีละตัวถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ ถูกครับพี่ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรฮะเราอาจจะต้องแยกล้างจากเครื่องมืออื่นนิดนึง ถ้าเราแบบอาจจะเผลอใส่ลงไปในกะละมังรวมหรือว่าในอ่างรวมอะไรเงี้ยมันอาจจะกระแทกกันไปกระแทกกันมาแล้วอาจจะเสียได้ ก็
อันนี้เน้นย้ำแล้วนะเน้นย้ำแล้วนะคะ
ก็คือบางทีตาเรามอง ไม่เห็นว่ามันเสียแต่ว่าเวลาส่งขึ้นไปข้างบนนะครับเวลาหมอเปิดกล้องปุ๊บเนี่ยเห็นเลย ครับ
มีอะไร
ก็แค่นี้เลยครับพี่หมดละ
ก็มีแค่เนี้ยค่ะที่หมอ
เรียบร้อย
มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหม
แค่ให้ส่งกล้อง
ใช้น้ำยาลง HR ด้วยเหรอคะ
อะไรเอ่ย
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าใช้
ตัวเนี้ย
เอ่อ
น้ำยาลง
เออแต่ตัวเนี้ย
HR ด้วยเหรอ
ถามเลย
แล้วพอดีว่าตอนเปิด
แยกมาได้
เดี๋ยว
กล่องมา
เดี๋ยวคำถามถัดไปนะอิ๋ว
กล่องมันพับมาก้นของตรงนี้มีปัญหาอะไรไหม
อ๋อไม่มีครับ
ไม่มี
คำถามค่ะปกติอะเครื่องมือเราอะจะค่อนเมื่อใช้ไปในระยะหนึ่งบางตัวมันจะเป็นสนิม
ครับ
ตัวนี้สามารถลงน้ำยาสนิมอะไรได้ปกติไหมคะ
เออคือน้ำยาสนิมต้องดูก่อนครับพี่ว่ามันเป็นน้ำยาที่ มันส่วนใหญ่ถ้าน้ำยาสนิมเนี่ยมันจะกัด ขัดเอาเนื้อโลหะออกไป